สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนสมุทรเฮาก็จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าเลขของเซียนเขาจังใดแน่นะคะ งวดที่ผ่านมา เลขเซียนสมุทรเฮา แตกรัวๆเลยนะคะท่านผู้ชม แตกรัวๆเข้ารัวๆเลยนะคะ เข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยนะคะ ไปจนฮอดน้อยปกตินะคะสำหรับเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ก็มาตรงๆเลยนะคะ น้อยเฉพาะกิจเลขของเซียนที่เขาเนาะค่ะคือเลข2002ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวเน้นตัวเด่นของเซียนนะคะ เซียนเน้นให้นะคะก็มาจังๆนะคะ แล้วก็พอมาฮอดน้อยพิเศษนะคะ เลข02ก็มาเข้าต่ออีกนะคะสำหรับน้อยพิเศษนะคะก็เป็นตัวเน้นตัวเด่นของเซียนคือเก่านะคะท่านผู้ชม มีนำซ้ำนะคะพ่อมาฮอดน้อยปกตินะคะ เลขเซียนสมุทรเฮานะคะ เข้าเทิงบนเทิงล่างนะคะ เลขบนก็มาจับคู่ตรงๆเนาะค่ะสำหรับเลข57นะคะ เลขล่างก็มาสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้าจังๆมารัวๆเลยนะคะ พอมาฮอดลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนสมุทรเฮาเนาะค่ะที่เซียนจัดให้นะคะ กะ3ตัวแตกเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่ออก605นะคะ เลขเซียนจัดให้056เนาะค่ะ แตกรัวๆเข้ารัวๆเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนสมุทรแตกคักแตกแน่นะคะงวดที่ผ่านมาเข้าจังๆเนาะค่ะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็คงจะได้โชคได้มานรับทรัพย์กันเต็มๆเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจกับคนที่มีโชคนะคะ ผู้ใดที่ได้โชคได้มานะคะ อยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนก็ คอมเมนต์หรือว่าติดต่อผ่านทั้งช่องแพรพารวยเฮาได้เลยนะคะ ทั้งช่องจะเป็นสื่อกลางให้นะคะเทิงเซียนแล้วก็เทิง FC แฟนช่องเฮานะคะ เพราะว่าเซียนเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ เพิ่นบ่ได้เรียกร้องอีหยังนะคะ แต่ว่าถ้าเฮามีน้ำใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางช่องเฮาจะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับงวดวันจันทร์ที่ 27 นี้นะคะ เฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วว่าจะลงโตเลขแนวทางดีๆ ให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่านะคะ จะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดในงวดวันจันทร์นี้ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ว่างไหมคะเซียน
ว่างว่าง
ค่ะตอนนี้พายุกำลังเข้าเลยค่ะลมแรงทางนู้นเข้าไหมคะ
ไม่มีเลย
<laughs> ร้อนใช่ไหม หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะเซียนเลขของเซียนสมุทรแตกรัวๆเลยนะคะนอย เข้า3นอยรวดแล้วก็ ลาวหวยลาวพัฒนาเราแตก3ตัวเลยนะคะเซียนงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ค่ะก็เข้าปังๆจริงๆค่ะยินดีกับคนที่มีโชคนะคะเซียนงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับงวดวันจันทร์นี้ก็มีแต่คนตั้งหน้าตั้งตารอนะคะสูตรเซียนสมุทรสาครเราค่ะเซียนก็พร้อมแล้วเริ่มต้นกันที่เลขวิ่งกันเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสี่
มี4ค่ะ
มีห้า
มี5ค่ะ
มีหก
แล้วก็6ค่ะ
มีเจ็ด
แล้วก็7นะคะ เลขวิ่งเลขวินนะ4ตัวค่ะ
กับคู่ก็มี 5 4
แล้วก็มี5 4ค่ะ
5 5
แล้วก็5 5ค่ะ
5 6
แล้วก็5 6ค่ะ
5 7
แล้วก็5 7ค่ะ
6 4
แล้วก็6 4ค่ะ
6 6
แล้วก็6 6ค่ะ
6 7
แล้วก็6 7ค่ะ
7 2
แล้วก็7 2ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สอง 8 ครั้ง
ค่ะ8ชุด8หางครบไหมคะเซียน
ครบครบ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวนะคะ
ตัวก็มี 4 5 6
4 5 6ค่ะ
4 6 7
แล้วก็4 6 7ค่ะ
5 5 7
แล้วก็5 5 7ค่ะ
แล้วก็ 5 2 7
แล้วก็5 2 7ค่ะ
ครับ
4ชุด4หางครบถ้วนนะคะเซียน
ครับ
ค่ะสำหรับสูตรลาวฮานอยงวดวันที่27มีนานี้เซียนสมุทรเราก็จัดให้เน้นๆเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC เป็นช่องเราค่ะเซียน ในงวดนี้ก็เลข2ตัวได้8ชุด8หางเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
มี5 4 5 5 6 5 7 6 4 6 6 6 7แล้วก็72ครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัว4ชุด4หางเน้นๆนะคะ มี4 5 6 4 6 7 5 5 7แล้วก็5 2 7ถูกต้องไหมคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้ FC แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
เน้น54
เน้นไปที่54ค่ะ
แล้วก็57
แล้วก็57ค่ะ
64
แล้วก็64ค่ะ
67
แล้วก็67ค่ะ
แล้วก็72
แล้วก็72นะคะเซียน5ชุด 5หางนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ3ตัวค่ะ
สามตัวเน้น467
เน้นไปที่467ค่ะ
แล้วก็527
แล้วก็527ค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ2ชุด2หางนะคะเซียนเลข3ตัว
ครับ
ค่ะเซียนสมุทรเราก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะงวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราแตกรัวๆไปยันลาวพัฒนาลาว VIP อีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดวันจันทร์นี้ก็ให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียน
ครับขอให้ของสอบแพ้พารวย มีโชคมีลาภมีเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมานะครับ
สาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขของเซียนแตกรัวๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครเฮา ในงวดวันจันทร์ที่27มีนาคม2566นี้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะที่เซียนสมุทรจัดให้กันหน่อยๆเน้นๆคือเก่านะคะ สำหรับเลข2โตวกับ8ชุด8หางนะคะมี54 55 56 57 64 66 67แล้วก็72นะคะเส้นสมุดเน้นให้5ชุด5หางนะคะคือ54 57 64 67แล้วก็72นะคะสำหรับเลข3ตัวเซียนเฮาจัดให้เน้นๆคือเก่านะคะ4ชุด4หางนะคะคือ4 5 6 467 557 แล้วก็527นะคะเซียนสมุทรเน้นให้2ชุด2หางนะคะคือ467กับ527นะคะนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรสาครเฮาในงวดนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณา ไปลงทุนได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านขอเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮานะคะที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ